สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ดินดี รากกระจาย ขยายลำต้น ด้วยปุ๋ยอินทรีย์เม็ดถ้ำค้างคาวตา ที พี ไอ อุดมไปด้วยจุลินทรีย์และธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช และปริมาณไส้เดือนในดิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเช้านี้ท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ท่านมีภารกิจสำคัญท่านให้เกียรติมอบหมายให้ดิฉัน อาจารย์วรรธิดา สงขาวทำหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการแทนท่านค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นไปของดวงดาวอันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์และศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่องหรือละไม้คล้ายกันมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จันทรคติการตรงกับวันเสาร์ ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนสิบ ปีชวด โทศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ท่านอาจารย์ที่จะร่วมสนทนาด้วยในวันนี้ก็มีด้วยกันหนึ่งท่านนะคะก็เป็นเจ้าประจำนะคะอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูท่านเป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็พบกันเป็น
เป็นประจำนะคะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นประจำ
ค่ะ
ทุก
ทุกวันเสาร์ค่ะ
เวลาดีๆแบบนี้นะคะค่ะวันนี้ดวงดาวก็ร้อยเรียงได้สวยงามนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะไปพูดคุยกันตอนนี้เรามาทราบตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
แต่วันนี้อาจารย์ตัดผมมาสวยมาก
อ๋อขอบคุณค่ะอาจารย์
เปลี่ยนหลังคาใหม่นะคะ
เปลี่ยนหลังคาใหม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ตอนนี้ดิฉันขอแจ้งตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก่อนนะคะค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้นะคะก็มาเริ่มจากดาวพระอาทิตย์นะคะ ดาวพระอาทิตย์สถิตที่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สิงโตนะคะ ในระยะองศาที่ สิบสอง องศา เจ็ด ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ตรงนี้นะคะ ก็เข้มแข็งนะคะ ได้มาตรฐานเป็นเกษตรนะคะ ในราศีกันซึ่งเป็นสัญลักษณ์หญิงสาวถือรวงข้าวยืนอยู่บนแคมเรือนะคะ ก็มีดาวพระพุธสถิตที่ระยะ ศูนย์องศา สิบสี่ ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานเข้มแข็งนะคะ เป็นมหาอุดและก็เป็นเกษตรนะคะ ไล่ถัดมาในราศีที่มีดาวก็คือราศีธนูนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คนโกงคันธนู มีดาวร่วมและกลุ่มกันสององค์ก็คือดาวพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์ ดาวพฤหัสบดีนั้นสถิตที่ระยะ ยี่สิบห้า องศา สาม ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ดาวพระเสาร์สถิตที่ระยะ ยี่สิบหก องศา สามสิบเก้า ลิบดา ในราศีมังกรหรือมกรนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ม้าน้ำหรือว่าแพะทะเลนะคะ ม้ามังกรนะคะ ก็มีดาวพระจันทร์สถิตที่ระยะ ยี่ ขออภัยค่ะ สอง องศา สิบห้า ลิบดานะคะ มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งด้อยนะคะ เป็นปรเกษตร ในราศีกุมซึ่งเป็นสัญลักษณ์คนอุ้มหม้อน้ำนะคะ หรือคนแบกหม้อน้ำแล้วก็เทน้ำแบ่งปันนะคะ มีดาวพระเกศสถิตที่ระยะ สิบหก องศาศูนย์ลิบดา ในราศีเมษซึ่งเป็นสัญลักษณ์แพะแกะนะคะ ก็มีดาวร่วมและกุมกันสององค์นะคะ ก็คือดาวพระอังคารและดาวพระมฤตยู ดาวพระอังคารนั้นสถิตที่ระยะ สาม องศา ยี่สิบสี่ ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นเกษตรนะคะ ดาวพระมฤตยูสถิตที่ระยะ ยี่สิบสอง องศา สิบสาม ลิบดา ราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวนะคะ ก็คือราศีมิถุนนะคะ มีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ผู้หญิงและผู้ชายยืนหันหน้าเข้าหากันนะคะ ก็มีดาวร่วมและกุมกันสององค์นะคะ ก็คือดาวพระศุกร์และดาวพระราหู ดาวพระศุกร์นั้นสถิตที่ระยะ ยี่สิบหก องศา สิบเก้า ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งจุลจักร ดาวพระราหูสถิตที่ระยะ ศูนย์ องศา สามสิบห้า ลิบดา และนี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวณเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ตามคัมภีร์สุริยยาตค่ะ ท่านผู้ชมคะ ค่ะ ดวงดาวร้อยเรียงได้สวยงาม เช่นเดียวกับวันนี้อาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
บทบาท
บทบาทใหม่
บทบาทใหม่นะคะ วันนี้นะคะ เปลี่ยนหลังคาใหม่นะคะ
ค่ะ
เปลี่ยน อ่า เขาเรียกว่าเปลี่ยนลุคใหม่
เปลี่ยนลุคใหม่
สวยวันนี้สดใสเหมือนตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าในวันนี้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ หน้าตายิ้มแย้ม
ยิ้มแย้มสดชื่นใช่ค่ะ
แจ่มใสเบิกบาน
ค่ะ
รับกับใบหน้า
ค่ะ
ที่สวย น่ารักนะคะ ชมกันเองวันนี้ชมกันเองวันนี้นะคะ
อาชมกันเองค่ะอาจารย์ก็เช่นกันค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันถึง ชาวราศี
พฤษภค่ะ
แล้วก็ลัคนาราศี
พฤษภค่ะ
พฤษภนะคะพฤษภ
ค่ะ
ราศีพฤษภซึ่งเป็นธาตุอะไรคะอาจารย์ราศีพฤษภ
เป็นธาตุดินค่ะ เรียกว่าธาตุดินชั้นสองนะคะ
ชาวรา เรียกว่าสถิต
สถิระราศี
นะคะคือความ
นะคะ
ความ
ความมั่นคงนะคะความหนักแน่นค่ะ
ความ ความเอาจริงเอาจัง
เอาจริงเอาจังไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงยาก
นะคะ ใช่ค่ะ
นะคะชาวราศีพฤษภ วันนี้เรามาคุยกันถึงราศีพฤษภนะคะวันนี้ดวงดาวคอดร้อยเรียงได้เต็มท้องฟ้าเลยอาจารย์นะคะ
ค่ะ
วันนี้ ทุกมุมเลย
ใช่ค่ะอาจารย์
นะคะ มีทั้งมุม มุมเล็ง
ค่ะ
มีทั้ง มีทั้งเต็มท้องฟ้าเลยวันนี้นะคะ
ค่ะมีทั้งโยกกัน
โยกอ่าโยกกันมีทั้ง
นะคะ ค่ะ ตีโกน
ตรีโกณมีทั้งโยกมีทั้งร่วมมีทั้งกลุ่ม
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านะคะมีครบเลยวันนี้นะคะค่ะ
มีครบเลยค่ะ
ชาวราศีพฤษภ
ค่ะ
เราจะทราบได้ไงคะอาจารย์ว่าเป็นชาวราศีพฤษภ
ค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ
ค่ะ
สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายนของทุกปี
ค่ะ
นะคะ ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์เนี่ยสถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวโคหรือวัวนะคะ
ค่ะ
ก็คือช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ มีดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าไปที่ตรงพื้นที่ของกลุ่มดาวนะคะโคหรือวัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่มีดาวพระอาทิตย์สถิตที่ราศีพฤษภเลขหนึ่งไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วลัคนานี่จะต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ หรือเวลาตกฟากและสถานที่เกิดนะคะ นำมาผูกดวงชะตานะคะแล้วลัคนาของท่านเนี่ยสถิตที่ราศีพฤษภ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดนะคะ กำเนิดของดวงชะตาบุคคลคนนั้นให้ความแม่นยำนะคะละเอียดลงลึกกว่าชาวราศีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลัคนาก็เป็นจุดบุรพาหรือจุดขอบฟ้าทางทิศตะวันออกขณะ ที่เจ้าชะตาเกิดหรือเวลาเกิดเวลาตกฟากเมื่อเจ้าชะตาอุแวมีสภาพขึ้นมาเป็นบุคคลแล้วก็มาแบ่งภพแบ่งเรือนตั้งแต่ตนุกดุมพะ
ค่ะ สหัชชะพันธุปุตตะ อริปัตตนิ เอ่อ สุภกัมมะเอ่อ
มรณะ
มรณะนะคะ สุภกัมมะ ลาภะ และวินาศค่ะ
ค่ะสิบสองภพ
สิบสอง เรือน
สิบสอง
ราศีค่ะ
ค่ะแล้วชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์ ลักษณะที่โดดเด่นเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ค่ะ ลักษณะที่โดดเด่นเนี่ย ราศีพฤษภเนี่ยนอกจากจะเป็นราศีธาตุดินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เป็นดินชั้นสอง สถิระราศีแล้ว ที่เราพูดไปเมื่อข้างต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีความมั่นคงหนักแน่นนะคะเปลี่ยนแปลงยากตรงสัญลักษณ์ราศีที่เป็นรูปโคหรือวัวนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยของชาวพฤษภเนี่ยจึงมีความค่อนข้างที่มีความอดทนสูงนะคะ
ค่ะ
มีความดื้อรั้นดื้อเงียบนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงยากด้วยเช่นกัน จุดตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นจุดโดดเด่น
ค่ะ
ตรงสัญลักษณ์ราศี แล้วก็ เอ่อ เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่ รูปร่างก็ค่อนข้างที่จะมีกล้ามเนื้อใหญ่นะคะคอตรงช่วงคอนี้ก็จะใหญ่ๆ
ใหญ่ ค่ะ
แล้วก็มีโหนก
ค่ะ
มีโหนกข้างหลังด้วย
ค่ะ
นะคะ มีพละกำลังมาก
ค่ะ
เวลาโกรธหรือโมโหเนี่ยจะเป็นลักษณะเก็บอารมณ์ แล้วก็ค่อนข้างเวลาระเบิดเนี่ยก็จะค่อนข้างรุนแรง
ค่ะ
นะคะ
เป็นคนดื้อเงียบเปลี่ยนแปลงยาก
เงียบ ใช่ค่ะ
รักความก้าวหน้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ดื้อจริงๆ แล้วก็อดทนเปลี่ยนแปลงยากมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะอาจารย์
ค่ะ
สูงใหญ่
สูงใหญ่ มีกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความมีพละกำลังนะคะมีความแข็งแรงอดทน
อ่า มีพละกำลัง ค่ะ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยมีดาวพระศุกร์ด้วยค่ะอาจารย์เป็นดาวประจำเรือนหรือดาวประจำตัว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระศุกร์เนี่ยหมายถึงการเงินโภคทรัพย์
ค่ะ
ความสวยความงาม ความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพระศุกร์สำหรับคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องการเงินการทอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ชอบทำมาหากิน ชอบสะสมเงินทองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบความฟู่ฟ้าหรูหราหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ
มีรสนิยมที่ดีนะคะ
อ่า
อันนี้ก็เป็น
มีรสนิยมที่ดี
ใช่ค่ะ
รักความก้าวหน้าไม่เปลี่ยนแปลงรักความสะดวกสบาย
ค่ะ รักความสะดวกสบาย
มาก
ใช่ค่ะ
เอานะคะ
ทำอะไรก็ต้องมีความดูดีนะคะในชีวิตใช่ค่ะ
อ่าต้องดูดีไว้ก่อนอ่า นะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย เนื่องจากมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัว
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นภพกระดุมพระของดวงเมืองหรือดวงโลก
ใช่ค่ะ
นะคะ เป็นเขาเรียกว่าธาตุชั้นดินชั้นสอง เรียกว่าปฐวีธาตุชั้นสอง
ค่ะ
คือความหนักแน่นความมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง แบบทำอะไรก็ชอบทำทำซ้ำๆ
ซ้ำเดิม
ซ้ำเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ดาวประจำตัว
ค่ะ
ของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภเนี่ยไปสถิตอยู่ที่ภพ
พบกระดุมพระค่ะ
กระดุมพระหมายถึง
กระดุมพระหมายถึงทรัพย์สินเงินทองรายได้หลักนะคะ เงินที่เราหามาได้ค่ะอาจารย์
ค่ะ แล้วก็อีกเจ้าเรือนหนึ่งก็เจ้าเรือนอริภพที่หกหมายถึง
ค่ะ อริหมายถึงอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บศัตรูคู่แข่งนะคะ การแก้ไขปัญหาการแข่งขัน
แล้วตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับดาวประจำตัวคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ดาวประจำตัวตอนนี้เนี่ยตนุมากระดุมพระ
ค่ะ
นะคะ เราดูเจ้าเรือนแรกก่อนนะคะตนุตนเองนะคะ
ค่ะ
ไปอยู่ในเรือนการเงินการทองนะคะ
ค่ะ
ภพที่สองของลัคนาเนี่ยเรียกว่าสุญญภาหะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยตนเองเนี่ยค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นในเรื่องการทำมาหากินหาลาภหาผลหาเงินหาทองเพื่อความมั่นคงของตนเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามาจากทุกสถานภพด้วยค่ะอาจารย์เป็นเจ้าเรือนอริด้วยอีกหนึ่งเจ้าเรือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอริมากระดุมพระช่วงนี้แก้ไขปัญหาเรื่องการเงินอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะปรับโครงสร้างหนี้หรือมีการเอ่อเขาเรียกว่าจัดการบริหารปัญหาเรื่องหนี้สินของตนเองนะคะหรือปรับปรุงในในรายรับรายจ่ายของตนเองในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะต้องเป็นหนี้เป็นสิน
ค่ะ
ในช่วงนี้ด้วยเช่นกันค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะ
ดาวพระศุกร์การเงินตอนนี้ก็หรืออาจจะ ต้องใช้เงินอาจารย์ตอนนี้
ใช้จ่าย
นะคะใช้จ่ายเงินมากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยสถิตอยู่ในภพที่สองเรียกว่าสูญญพาหะที่อาจารย์ดาวันบอกเมื่อสักครู่นะคะ ดาวใดก็ตามเมื่อสถิตอยู่ในภพที่สองเนี่ยสามารถโน้มน้าวโน้มนำโชคชะตาเป็นไปทางนั้นได้รักษาหน้ารักษาตา
ค่ะ
เรียกว่าต้องดูดีไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ต้องดูดีไว้ก่อน
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องการเงินเนื่องจากมาจากภพอริ
ค่ะ
แก้ไขปัญหาเรื่องการเงิน
แก้ไขปัญหาเรื่องการเงิน อาจจะใช้เงินใช้จ่ายเพื่อหน้าตา
เออดูให้หน้าตาดูดี
ของตนเองด้วย ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะปรับปรุงแต่งเติมเสริมแต่งแต่งตัวนะคะ
เออ
เพราะว่า
พร้อม
พร้อมค่ะอาจารย์
แล้วก็ตอนนี้อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยไม่ธรรมดาตอนนี้นะคะ
ค่ะ
สถิตร่วมกับดาวพระ
ราหูค่ะ
พระราหูนี่มาจากเจ้าเรือนกัมมะภพที่สิบกัมมะหมายถึง
ค่ะ กัมมะหมายถึงการงานหน้าที่ที่เราทำทุกวันหน้าที่ที่รับผิดชอบ
ค่ะหมายถึงกรรมเก่า
นะคะ
และตอนนี้ดาวพระราหูซึ่งเป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงทายมัวทายเมาไว้ทายพระราหูพระราหูโคจรราศีละ
ค่ะ ราศีละหนึ่งปีครึ่งค่ะ
อ่าสิบสองราศีก็
ก็สาม เอ่อสิบแปดปีนะคะ
สิบแปดปีนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวพระราหูอาจารย์อีกไม่กี่วันแต่ว่าตอนนี้ยังไงเราก็ต้องพยากรณ์ไปด้วย
ค่ะ
ดาวพระราหูเนี่ยยังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนเนี่ยจนกระทั่งถึงวันที่
สิบกันยาหกสาม
สิบกันยาเพราะฉะนั้นช่วงนี้สถิตอยู่ที่ราศีมิถุนเนี่ยภพกดุมภะจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ช่วงนี้
ค่ะ เอ่อ ช่วงนี้นะคะ ชาวพฤษภเนี่ยจะ
กัมมะกดุมภะ
ค่ะ กัมมะมากระดุมพระนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจุดตรงนี้พระราหูเนี่ยอยู่ภพที่สองของลัคนาเรียกว่าพระราหูค้นทรัพย์ เป็นพินทุบาทในเรื่องการเงินการทองในเรื่องการงานด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ปีหกสองมาแล้วที่ท่านเจอภาวะที่จะต้องใช้จ่ายมากเกี่ยวกับลงทุนไปในเรื่องของการงานนะคะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยทำงานแล้วก็อาจจะต้องทำงานมากกว่าเดิม แต่ว่าเงินได้เท่าเดิมหรือได้น้อยลงนะคะบางท่านนำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการงานแต่กำไรก็ได้มาแล้วก็ต้องจ่ายไปใช้ไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวพฤษภอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานนะคะ
ค่ะ
ทำมากได้
เหมือนเดิม
น้อย ได้เหมือนเดิมนะคะ
เออ
เหน็ดเหนื่อยนะคะ บางท่านเนี่ยทำไปก็ต้องต่อเงินไปด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ย เอ่อ เหน็ดเหนื่อยในเรื่องการเงินการงาน
การเงิน ค่ะ
นะคะ
เหนื่อยใจมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
เหนื่อยใจ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องงาน
เออ ค่ะ
บางท่านเนี่ยต้องนำเงินไปซื้ออุปกรณ์
ค่ะ
นะคะ เกี่ยวกับการงานมาเข้าในใช้เรื่องการงานของท่าน
อ่า
นะคะ
ต้องใช้จ่ายเงินไปเยอะนะคะ
ใช้จ่าย ใช่ค่ะ
ใช้เยอะได้มาน้อยก็ใช้มากได้มามากก็ใช้เยอะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย พระ พระราหูกับพระศุกร์ก็ร่วมกันอยู่
เออแล้วพระราหูก็ค้นทรัพย์หรือว่าล้วงทรัพย์
นะคะ ค่ะ ทั้งสอง
แต่หลังจากวันที่สิบกันยาพระราหูก็จะโคจรย้อนจาก
ค่ะ ค่ะ
ไปที่ราศีพฤษภทับลัคนาเกิดอาจารย์
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ใกล้แล้วนะคะ วันที่ สิบกันยายนนี้พระราหูเนี่ยทับลัคน์ชาวลัคนาราศีพฤษภ
ค่ะ ค่ะ
พระราหูมาจากเจ้าเรือนกัมมะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวลัคนาเอ่อสำหรับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภคือเรื่องการงานบางท่านเนี่ยกำลังคิดจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบ กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยชาวพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานจะมีงานเข้ามานะคะเอ่อท่านที่ทำงานเกี่ยวกับพระราหูนะคะ เกี่ยวกับแสงและเงาเกี่ยวกับเอ่อเอ่อพระราหูนี่หมายถึงงานที่เป็นสีเทาๆงานอยู่เบื้องหลังงานเกี่ยวกับวงการบันเทิง
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีเหตุนะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นค่ะอาจารย์
ค่ะ จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนั้นอาจารย์ตอนนี้เรามาพักกัน
นะคะ สักครู่ค่ะ
ค่ะ